สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่วิดีโอช่วยสอนโปรแกรม STAAD Pro วี แปด ไอ นะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ต่อเนื่องจากตัวอย่างที่ผ่านมานะครับ ก็ ตัวอย่างนี้เราก็จะ ทำการใส่น้ำหนักนะครับให้กับตัวองค์อาคารของที่จอดรถลูกค้านะครับ ก็เบื้องต้นนะครับเราก็ไปที่ General นะครับแท็บ General แล้ว เรามาที่แท็บ Load นะครับ อันดับถัดไปนะครับ เราก็มาที่คำสั่ง นะครับ Load Case Detail นะครับ เนื่องจากว่า ในวิดีโอที่แล้วนะครับ เราได้ทำการสร้าง ตัว Savage Load ของตัวองค์อาคารนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันดับถัดไปนะครับ เราก็จะให้น้ำหนักของตัววัสดุหลังคานะครับ ก็ในที่นี้นะครับผม จะสมมุติว่าโครงหลังคานะครับ ของเรานะครับ ก็คือวัสดุที่เราจะมุงนะครับ ก็เป็น เป็น Metal Sheet นะครับ ซึ่ง Metal Sheet นั้นก็ผมก็ จะ assume ว่า น้ำหนัก Metal Sheet ต่อตารางเมตรนะครับ ก็คือ ห้า กิโลกรัมนะครับ ต่อตารางเมตรนะครับ ทั้งนี้นะครับ เราทำการตรวจสอบระยะระหว่างแปนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็จะทำการสร้างน้ำหนักนะครับ Dead Load นะครับ เป็นเคสที่สองนะครับ เป็น Metal Sheet นะครับ ซึ่งเป็น Dead Load นะครับ Dead Load ก็ระบุชื่อไปก็ได้นะครับ Metal Sheet นะครับ Metal Sheet นะครับ ก็กดปุ่ม Add นะครับ กดปุ่ม Close นะฮะ อันดับถัดไปนะครับ เมื่อเรา ทำการ Assign Dead Load นะครับ ถัดไปนะครับ เราก็จะกำหนดค่านะครับ ให้กับน้ำหนัก Metal Sheet นะครับ เป็นในที่นี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น Member Load เป็น Type Uniform Force นะครับ เนื่องจากว่าโหลดของผมนะครับ ก็คือ ห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ ผมก็ทำการแปลงหน่วยนะครับ จากระยะช่วงแปหนึ่งจุดสอง นะครับ ก็คูณด้วย ห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร ก็จะได้เป็น หก นะครับ หก กิโลกรัมต่อเมตรนะครับ ส่วน direction นะครับ ผมเลือกเป็น ตัว direction นะครับ ณ ที่นี้นะครับ ผมให้เป็น จี วาย เลยนะครับ Direction เป็น จี วาย นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเลือกนะครับในชิ้นส่วนที่เป็น ในส่วนที่เป็นแปนะครับหรือพูลินนะครับ ก็เราก็ทำการปรับเปลี่ยนมุมมองนะครับให้สามารถเลือกชิ้นส่วนที่เป็นแปได้ค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับ เราก็ทำการเลือกแปนะครับ เลือกชิ้นส่วนที่เป็นแปนะครับ หรือ เราสามารถเลือกแบบง่ายๆเลยนะครับเรามาที่ select specification นะครับ by property นะครับเราก็เลือก property ที่เป็นแปนะครับ หลังจากนั้นทำการ close ไปก่อน แล้วก็ทำการเลือก assign to select beam นะครับ การเลือกนะครับก็การเลือกที่ถูกต้องนะครับก็จะ เลือกค่อนข้างประหยัดเวลานะครับก็ทำให้งานเราสะดวกและง่ายขึ้นนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการให้น้ำหนักตายตัวของ น้ำหนักของ Metal Sheet นะครับซึ่งเป็นน้ำหนักตายตัวอยู่แล้วนะครับของ Metal Sheet นะฮะ อันดับถัดไปนะครับ อันดับถัดไป ก็ เราก็ทำการสร้างน้ำหนักที่เป็นน้ำหนักจรหรือ live load นะครับเราก็เปลี่ยน type นะครับเป็น roof live ก็ได้นะครับ roof live load roof live load นะครับ ก็ในที่นี้นะครับเราก็ให้เป็น ผมให้เป็น live load ธรรมดาก็ได้นะครับ live load L I V E นะครับ live load ผมให้เป็น แอล แอล แล้วกันนะครับ แล้วก็กำหนดเป็น live load roof live load นะครับ เราถ้าเรา ไม่ไม่ระบุก็ได้นะครับ ระบุแค่เป็น live load เฉยๆก็ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใส่เข้าไปเลยก็ได้นะครับให้อธิบายนะครับเพื่อคนที่ตรวจสอบรายการคำนวณเรานะครับ แล้วเราก็ยังสามารถ กลับมาตรวจสอบได้นะครับว่าโหลดของเราเป็นโหลดอะไรนะครับอันดับถัดไปนะครับเราก็ กดปุ่ม add นะครับ มาที่ member load เช่นเดิม นะครับ กำหนดโหลดที่เราจะให้นะครับ ทั้งนี้นะครับ เราน้ำหนัก น้ำหนักจรนะครับเราให้อยู่ที่โดยประมาณนะครับก็ให้เป็นสามสิบ นะครับ น้ำหนักจรของอตัว roof นะครับ น้ำหนักจร roof นะฮะ น้ำหนักจรนี้ผมจะให้เป็นร้อยกิโลต่อตารางเมตรแล้วกันนะครับเพื่อ เป็นน้ำหนักของหลังคานะครับเราก็ใส่เข้าไป แต่ว่าโดยปกติทั่วไปนะครับโรงจอดรถเราจะไม่มี ตัว live load อะไรมากนะครับอย่างมากก็มีคนขึ้นไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ assume ไปเผื่อไปหน่อยนะครับก็ร้อยกิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับแล้วก็เราก็ assume ตัว live load หลังคา ผมให้เป็นห้าสิบกิโลแล้วกันนะครับห้าสิบกิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับแล้วก็ให้ เมื่อเราให้เป็นห้าสิบกิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับก็เราก็คูณด้วย หนึ่งจุดสอง นะครับซึ่งเป็นระยะช่วงแป หนึ่งจุดสอง คูณ ห้าสิบ ก็เป็นหกสิบกิโลนะครับทั้งนี้เราจะต้องทำการติดลบนะครับเพราะว่าทิศทางสวนทางกับแกน y นะครับกดปุ่ม add ไป กดปุ่ม close นะครับ ก็ทำการเลือกโดย property นะครับ name ก็เลือกแปรไปนะครับกดปุ่ม close นะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเลือก load list นะครับที่เราจะทำการ assign นะครับ สำหรับ นะครับตัวนี้นะครับที่ผมให้เป็นหกกิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับผมดูแล้วนะครับทิศทางผมอาจจะผิดนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เห็นไหมครับทิศทางผมก็คือทิศทางที่พุ่งขึ้นนะครับก็ผิดนะครับเราก็ทำการดับเบิลคลิกนะครับแล้วก็ใส่เครื่องหมายลบไปนะครับ กดปุ่ม change นะครับก็กดปุ่มโค้ดไป นะครับ เราสามารถปรับสเกลนะครับสเกลของ load ได้โดยกด Control นะครับ มือซ้ายกดปุ่ม Control คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับส่วนมือขวานะครับให้เลื่อนลูกล้อเข้าหาตัวเองนะครับก็จะเป็นสเกลค่อนข้างเล็กลงนะครับ เราสามารถเปลี่ยน นะครับ ก็ตัวนี้เช่นกันนะครับหรือเราสามารถเปลี่ยนโดยการเข้าไปที่นะครับ label ตัวนี้นะครับแล้วก็เลือก ตัวสเกลนะครับ เปลี่ยนเป็น this force ตัวนี้นะครับให้เป็นหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับ this force เป็นหนึ่งร้อยหลังจากนั้นเราก็ save as เป็น default ไว้ก่อนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการกำหนด dead load นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นในการกำหนด dead load นะครับ dead load และ live load นะครับ เวลาสเกลเปลี่ยนแต่ละครั้งนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็มา reset to default เราก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ Dead load เราให้แล้วนะครับ Live load เราให้แล้วนะครับ อันดับถัดไปนะครับ เราจะลองมากำหนดตัวแรงลมนะครับ แรงลมที่กระทำกับตัวชิ้นส่วนของเรานะครับ ตัวองค์อาคารนะครับได้นะ